วันอังคารเปิดแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทยอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ไปกับ TDRI
กลับมาสู่ช่วงที่ 2 กับช่วงของ TDRI นะคะ วันนี้เราคุยกันประเด็นเรื่องความปลอดภัยทางถนนกับการเคารพสิทธิคนเดินเท้านะคะ ก็สืบเนื่องมาจากประเด็นที่ตอนนี้กำลังมีการพูดถึงอย่างกว้างขวางนะคะ คุณผู้ฟังจากกรณีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่มีตำรวจขี่บิ๊กไบค์แล้วก็ชนคุณหมอกระต่ายเสียชีวิตขณะที่กำลังข้ามทางม้าลายนะคะ เรื่องนี้ก็เลยมีการพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยทางถนนโดยเฉพาะทางม้าลายที่ปลอดภัย จะมีปัจจัยต่างๆที่จะทำให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นหลายเรื่องเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราคุยกันกับนักวิจัยคุณณิชมนทองพัฒน์นักวิจัยอาวุโสนโยบายด้านการขนส่งและโลจิสติกส์ของ TDRI นะคะ คุณณิชมนคะสวัสดีค่ะค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เรียกได้ว่ากรณีของคุณหมอกระต่ายเนี่ยทำให้สังคมได้พูดถึงเรื่องของการรณรงค์ความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนแล้วก็ความปลอดภัยของคนเดินถนนด้วยนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยทางกทม.ทางตำรวจก็เริ่มมีการเพิ่มการกวดขันเรื่องวินัยจราจร เริ่มไปดูตรงไหนที่เป็นจุดเสี่ยงต่างๆ ตรงนี้ค่ะในมุมมองของนักวิจัยเนี่ย น่าจะมีบทเรียนที่ ทั้งคนที่รับผิดชอบ ทั้งคนที่ขับขี่เอง ทั้งคนที่เดินเท้าเองเนี่ยควรจะต้องเรียนรู้กับการช่วยกันทำให้ถนนปลอดภัย มีประเด็นไหนที่ทางคุณณิชมนมองว่าเราจะเพิ่มความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะการเดินเท้าของคนไทยได้บ้างคะ
จริงๆแล้วนะคะก็ ถ้าพูดถึงประเด็นที่จะเพิ่มความปลอดภัยได้นะคะเราก็คงจะต้องคุยกันในเชิงเหมือนทั้งระบบนะคะ
ค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเราก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาสักประมาณ สัก1สัปดาห์แล้วนะคะซึ่งก็จะเห็นความพยายามที่จะมา
ค่ะ
ร่วมกันรับผิดชอบต่างๆของหลายๆหน่วยงานนะคะแต่ว่าสิ่งที่อาจจะต้อง พยายามเน้นย้ำแล้วก็ฝากในส่วนของผู้กำหนดนโยบายทั้งหลายนะคะว่าการแก้ปัญหาเชิงสั่งการเนี่ยก็เรียกว่าดำเนินการกันมาอย่างต่อเนื่องแล้วนะคะอาจจะต้องเพิ่มเรื่องของการติดตามและประเมินผลอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะนี่ก็คือสำคัญเพราะว่าเรามีเคสแบบนี้
ค่ะ อืม
กรณีของคุณหมอกระต่ายเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะคะมันมีอย่างนี้ต่อเนื่องมาตลอดนะคะก็ถ้าเราดูแล้วเนี่ย
ค่ะ
เรียกได้ว่าในทุกๆ1วันนะคะก็เหมือนมีคนที่เสียชีวิตจากการข้ามถนนเนี่ยเกิดขึ้นหนึ่งคนต่อวันนะคะประมาณนี้เลยนะคะซึ่งแน่นอนว่าไอ้ความสูญเสียทุกวันเนี่ยมันก็เรียกว่าน่าจะต้องมีการพยายามหาทางแก้ไขอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือ ไอการแก้ปัญหาที่ดิฉันบอกว่าควรจะเน้นที่การแก้เชิงระบบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสำคัญ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะมี พอมีประเด็นรุนแรงแล้วก็อาจจะมีกระแสขึ้นมานะคะ awareness ของสังคมเนี่ยก็คือความตระหนักของสังคมเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นก็จริงนะคะ แต่ว่า แต่เรายังเห็นอยู่เพียงไม่กี่วันหลังจากเหตุการณ์ที่ค่อนข้างสะเทือนใจกับทุกๆคนเนี่ยก็ยังมีเหตุการณ์อุบัติเหตุแบบเดิมๆเกิดขึ้นอยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันสะท้อนว่า ปัญหาเนี่ยมันยังไม่ถูกแก้อย่างเป็นระบบนะคะ อันนี้ก็
ค่ะ
เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันค่ะ
อืมค่ะอันนี้ก็คือคนที่ต้องรับผิดชอบอย่างถ้าเป็นพื้นที่กรุงเทพก็คือกทมหรือว่าตำรวจก็ต้องไปกวดขันเรื่องนี้แล้วก็ต้องส่งเสริมเรื่องของความตระหนักด้วยนะคะของผู้ขับขี่ผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยเพราะว่าจริงๆเนี่ยกฎหมายบ้านเราเนี่ยมีอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องนี้ก็มีประเด็นพูดคุยกันต่อนะคะถ้าเป็นในแง่มุมของกฎหมายเนี่ยบางคนบอกว่าเอ๊ะควรจะมี บทลงโทษเพิ่มเติมไหมหรือว่าควรจะมีมาตรการทางกฎหมายอะไรเพิ่มเติมที่จะทำให้คนเนี่ยเคารพกฎจราจรมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของมาตรการทางกฎหมายนะคะ ก็สำคัญ แต่ว่าทีนี้เนี่ยประเด็นของ เหตุการณ์นี้ค่ะ จริงๆอยากจะให้ลองมอง เราตะกี้ดิฉันอาจจะเน้นย้ำคำว่าเชิงระบบนะคะ อยากจะให้ลองมองในเรื่องของ
ค่ะ
ปัญหาจริงๆที่เห็นเนี่ย แน่แหละว่าพฤติกรรมการขับขี่อ่ะเป็นปฏิเสธไม่ได้ว่าผู้ขับขี่รายนี้ มีความผิดจริงๆนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเรามองเชิงระบบเนี่ยเราต้องลองดูว่า
อืม
สาเหตุที่ทำให้มันเกิดอุบัติเหตุนั้นเนี่ยถ้าลองพิจารณาดูนะคะว่า มันเกิดขึ้นเพราะอะไรได้บ้างนะคะ เราเห็นผลที่เขาเปิดออกมาว่าผู้ขับขี่เนี่ยมาด้วยความเร็วที่สูงมากก็คือประมาณ
ค่ะ อืม
135 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จริงๆแล้วถือว่าเกินจากข้อกำหนดเพราะว่าในเขตเมืองในกรุงเทพเนี่ยเขาให้อยู่ที่
ค่ะ
80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะคะ ก็อันนี้มาเร็วเกินกว่าด้วย ทีนี้คำถามอีกอันหนึ่งก็คือผู้ขับขี่ท่านนั้นเนี่ยรู้ไหมว่าตัวเองเนี่ยฝ่าฝืนข้อกำหนดนั้น
อืม
และที่สำคัญคือรู้ไหมว่าข้างหน้าเป็นทางม้าลาย
ค่ะ
แล้วเราควรจะต้องชะลอ หรือว่าเฝ้าระวัง เพราะว่าอาจจะมีคนข้ามถนนได้
อืม
ทีนี้ถ้าคำตอบของเขาทุกคำตอบเนี่ยมันสะท้อนปัญหาหมดเลยค่ะ เพราะว่าเหตุมันเกิดผลมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ
ค่ะ
สมมุติถ้าบอกว่าไม่รู้ ถ้าไม่รู้มันก็สะท้อนได้ว่าแสดงว่าระบบการคัดกรองผู้ขับขี่ของเราเนี่ยอาจจะหย่อนยานหรือเปล่า ทำไมเขาถึงไม่รู้ว่าเขาต้องปฏิบัติตนยังไงในการขับขี่
อืม
มันก็สะท้อนถึงการระบบการให้ใบอนุญาตนะคะในการขับขี่
ค่ะ
แต่ถ้ารู้แล้วทำไมถึงไม่ชะลอความเร็ว อันนี้ก็อาจจะสะท้อนทักษะของเขาก็อาจจะขาดทักษะในการที่จะคาดการณ์ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นข้างหน้า
ค่ะ
ซึ่งคนขับรถไม่ว่าจะรถประเภทไหนก็ตามจะต้องมีทักษะนั้นนะ อันนี้ก็อาจจะผู้ฟังทุกท่านอาจจะ ย้อนถามตัวเองว่าเอ๊ะแล้วเป็นเราเราหยุดไหมเราชะลอไหมเรารู้ไหมเรามีความแบบคาดการณ์ไหมเวลาที่จะเกิดความเสี่ยง บางท่านอาจจะตอบว่าก็ไม่
อืม
มันก็เกิดขึ้นได้นะคะแล้วมันก็สะท้อนด้วยว่าการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันยังไม่มีประสิทธิภาพพอเพราะว่า
ค่ะ
บางครั้งหลายๆท่านก็อาจจะขับรถฝ่าไปหรือว่าไม่ได้หยุด แล้วก็ไม่ได้ถูกดำเนินคดี อย่างจริงจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
หรืออีกกรณีหนึ่งถ้ารู้ อยากหยุดแล้วล่ะแต่หยุดไม่ได้อันนี้มันก็สะท้อนอีกอันเหมือนกันค่ะว่าที่หยุดไม่ได้หยุดไม่ทันน่ะเพราะว่าเขา
อืม
ไม่สังเกตเห็นการออกแบบอะค่ะคือ เรียกว่าสภาพแวดล้อมหรือว่าตัว โครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันไม่ได้เอื้อให้เขาจะหยุดรถทันเลย พูดง่ายๆก็คือว่าความเร็วที่จำกัดจริงๆแล้ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็ถือว่าเร็วเกินไปนะคะมันเป็นความเร็วที่สูงเกินไปนะคะที่จะทำให้คนเนี่ย คาดการณ์นะคะรู้ว่าจะหยุดแล้วก็หยุดรถได้ทันและทำให้ไม่ไปชน ผู้ข้ามถนนนะคะอันนี้ก็เรียกว่าการออกแบบเนี่ยอาจจะ ถ้าตามหลักการของทางด้านความปลอดภัยทางถนนเนี่ยเขาจะถือว่ามันก็ไม่ได้เป็นไปตามหลัก Safe System Approach เท่าไหร่นะคะ ทีนี้อยากจะอธิบายนิดนึงค่ะว่า Safe System Approach เนี่ยคืออะไรนะคะมันก็คือ
ค่ะ
หลักการที่จริงๆแล้วในประเทศชั้นนำนะคะที่เขามีอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนที่ต่ำมากๆเนี่ยเขายึดถือนะคะคือว่าเขาให้ความสำคัญเขาคิดว่ามนุษย์เนี่ยบอบบางนะคะแล้วก็บาดเจ็บง่ายตายก็ง่ายด้วยนะคือเขามีโอกาสที่จะสร้างความผิดพลาดในการขับขี่และเดินทางเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของนักออกแบบก็คือจริงๆคนกำหนดนโยบายก็ถือเป็นนักออกแบบคนหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะออกแบบทั้งรถ
อืม
ถนนสิ่งแวดล้อมทางเดินทางข้ามเพื่อที่จะหาวิธีในการที่จะป้องกันแล้วก็รักษาชีวิตของมนุษย์เนี่ยให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นหลักการนี้มักจะให้ความสำคัญกับคนในการเดินทางโดยเฉพาะคนเดินเท้าเนี่ย
ค่ะ
มาก่อนรถเสมอนะคะคือเขาจะให้ความสำคัญกับผู้คนมากกว่าความคล่องตัวในการเคลื่อนที่ของรถนะคะอันนี้อาจจะ เราอาจจะไม่คุ้นเพราะในประเทศเราอาจจะไม่ได้เป็นไปในหลักการนั้นเท่าไหร่นักนะคะ มันก็จะมีตัวอย่างกรณีอย่างเช่นสมมุติถ้าเป็นเขตชุมชนหรือหน้าโรงพยาบาลเนี่ยถ้ายึดถือหลักการเนี้ย
อืม
พื้นที่ในประเทศเหล่านั้นเนี่ยเขาก็จะจำกัดความเร็วที่ต่ำมากๆนะคะก็คือ
ค่ะ
อยู่ที่ประมาณไม่เกิน 30-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะแล้วก็
ค่ะ
การจำกัดความเร็วเนี่ยนอกจากเขาออกกฎหมายประกาศแล้วว่าจะต้องจำกัดความเร็วเท่านั้นเท่านี้เขาก็มีการออกแบบถนนสัญญาณเตือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะให้คนขับเนี่ยเขาสังเกตเห็นทันแล้วก็หยุดรถได้ทันนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างเรียกว่าระบบนิเวศหรือ Ecosystem นะคะเพื่อที่จะสนับสนุนความปลอดภัยให้มันเกิดขึ้นนะคะ ค่ะ
อืมค่ะตรงนี้นี่คือสำคัญมากเลยนะคะเพราะว่ามีปัจจัยหลายอย่างที่จะช่วยทำให้เกิดความปลอดภัยบนท้องถนนได้นะคะทีนี้ถ้ามาดูปัญหาในบ้านเราเนี่ยค่ะเคยมีการศึกษาไหมคะว่าปัญหาหลักๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากปัจจัยไหนบ้างนะคะ
จริงๆแล้วนะคะปัจจัยหลักๆเนี่ยถ้าเขาแยกประเภทใหญ่ๆนะคะ คนรถถนนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเกินครึ่งนะคะก็จะตกไปอยู่ที่ทางคนนะคะว่า
อืม
คนมักจะ มีความผิดพลาดแล้วก่อให้เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดนะคะแต่ว่า ในทางหลักการของการกำหนดนโยบายเนี่ยถ้าเราจะปัดว่าเป็นเพราะคนเป็นเพราะคนอย่างเดียวเราก็อาจจะไปเน้นที่การเสริมสร้างวินัยจราจรอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ผิดแต่ว่าเรียกว่ามันก็กลับไปที่ โจทย์ point ประเด็นแรกๆที่ดิฉันพูดคือว่าเรื่องของในเชิงระบบเนี่ยมันอาจจะมันไม่ได้เป็นการแก้ไขปัญหาในเชิงระบบเท่าไหร่นะคะเพราะว่า เราไปเสริมสร้างวินัยจราจรให้เขาหรือว่าเราอาจจะไปเพิ่มการบังคับใช้กฎหมายควบคู่ไปด้วยมันทำได้แต่ว่า ความยั่งยืนของการดำเนินมาตรการเหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะเรียกว่ามันยั่งยืนไม่เท่ากับการที่เราปรับทั้งระบบอย่างที่เรียนให้ทราบนะคะจริงๆแล้ว ถ้าอยากจะแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับทาง เรื่องนี้นะคะเน้นไปที่เรื่องนี้กันเลยละกันถ้าเราอยากจะยกตัวอย่างก็ขอเคสนี้เลยนะคะคือการป้องกันอุบัติเหตุต่อ ผู้ใช้ทางม้าลายผู้เดินข้ามถนนแล้วก็คนเดินถนนนะคะโดยเฉพาะในเขตเมืองหรือเขตชุมชนเนี่ยจริงๆแล้ว ข้อเสนอที่ควรจะต้องมีหรืออยากให้มีเนี่ยมันน่าจะมีประมาณ3ประการละกันในฉันขอไล่เรียงตามลำดับนะอันดับแรกเลยเนี่ย มันน่าจะเน้นไปที่เรื่องของการจำกัดความเร็วก่อนนะคะอย่างที่เรียนให้ทราบเบื้องต้นปัจจุบันเนี่ยเรากำหนดความเร็วเนี่ยอยู่ที่ในเขตเมืองนะคะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะซึ่งจริงๆแล้วมันก็ยังมีความรุนแรงที่ค่อนข้างสูงอยู่นะคะก็คือมันความรุนแรงมันเท่ากับการตกตึก8ชั้นนะคะแล้วเคสเนี้ยรถมาที่130กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันแรงกว่านั้นอีกนะคะเพราะฉะนั้นไอ้ข้อจำกัด
ค่ะ
การจำกัดความเร็วเนี้ยควรที่จะต้องถูกปรับนะคะเป็นลำดับแรกๆนะคะเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าเราจะช่วยให้คนขับเองเนี่ยเขา มี ระยะมองเห็นแล้วก็ระยะหยุดรถที่มันอยู่ในวิสัยที่เขาจะสามารถหยุดทันนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนที่ต้องช่วยนะคะ
อืม
อีกอันนึงนะคะประการต่อมาคือการปรับกายภาพนะคะเพื่อที่จะชะลอความเร็วอย่างที่
ค่ะ
เรียนให้ทราบไปว่าจริงๆมันต้องออกแบบนะคะตัวสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยช่วยเขาด้วยนะคะคือบางครั้งถนนทางตรงอย่างเดียวหรือว่าในทางข้ามบางประเภทอย่างทางข้าม ที่ เกิดความเสี่ยงมากๆเขาเรียกทางข้ามแบบมิดบล็อกอย่างเงี้ยนะคะไอ้เหล่านี้มันอาจจะต้องถูกออกแบบใหม่นะคะจริงๆมันก็มีหลักการในการออกแบบเพื่อชะลอความเร็วหลายรูปแบบนะคะมันมีการกระทำไปตั้งแต่เรื่องของการมีเครื่องหมายหรือป้ายแจ้งเตือนที่ชัดเจนนะคะการมี การทำเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียก traffic calming นะคะอย่างเช่นทางชะลอความเร็วต่างๆเพื่อที่ว่าพอรถมาเร็วเนี่ยเขาจะถูกชะลอไปโดยกายภาพบังคับโดยปริยายนะคะหรือแม้กระทั่งทางข้ามทางม้าลายเองนะคะในฝั่งของนักสถาปัตยกรรมด้านผังเมืองเนี่ยเขาก็พยายามออกแบบว่าทางม้าลายจริงๆแล้วเนี่ย ก็มีเอาไว้เพื่อที่ ไม่ใช่แค่ให้คนข้ามเนี่ยรู้ว่าต้องข้ามตรงไหนแต่จริงๆให้คนขับเนี่ยเขารู้ได้ว่าตรงนี้จะเป็นทางข้ามจะมีมนุษย์ซึ่งบอบบางเนี่ยจะเดินทางข้ามนะเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการออกแบบทางม้าลายให้มันเห็นเด่นชัดว่าเนี่ยจะเป็นทางม้าลายแล้วนะแล้วก็มีการเตือนนะคะอย่างน้อยเนี่ยในระยะ50เมตรให้คนขับเนี่ยระวังนะว่าเดี๋ยวคุณจะต้องเจอทางม้าลายคุณจะต้องชะลอความเร็วนะคะอันนี้ก็เป็นแนวทางการปรับกายภาพนะคะเบื้องต้นนะคะส่วนประเด็นที่3เนี่ยนะคะก็คือเราจะพูดถึงการปรับพฤติกรรมคนด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับการบังคับใช้กฎหมายนะคะจริงๆแล้วอันเนี้ยที่ผ่านมาหลายๆคนก็เน้นประเด็นนี้จริงๆสำคัญค่ะแต่ว่าทำอย่างเดียวไม่ได้ถ้าไม่ได้ทำ2ประเด็นแรกอย่างที่ดิฉันได้เรียนให้ทราบเบื้องต้นนะคะ เพื่อสร้างความยั่งยืนเนี่ยมันจะต้องทำควบคู่กันไปนะคะแต่ที่สำคัญค่ะคือประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันไม่ควรที่จะ ทำโดยกำลังแรงงานของมนุษย์หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเดียวนะคะมันควรจะต้องมีนวัตกรรมอะไรเข้ามาด้วยมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะคะไม่ว่าจะเป็นกล้องตรวจจับหรือว่า ระบบการจับปรับให้มันเกิด การบังคับใช้อย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะช่วยสร้างให้ ระบบเนี่ยมันยังอยู่ต่อไปได้ที่สำคัญในอันดับแรกๆเลยว่าการจะตรวจจับความเร็วเนี่ยตามนุษย์เฉยๆมันดูไม่รู้อะค่ะถ้ามันไม่มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยอะนะคะอันนี้ก็จะเป็น ข้อเสนอแบบเบื้องต้นนะคะที่คิดว่าควรจะต้องมีค่ะ
อืมค่ะอันนี้ก็เป็นปัจจัยหลักๆเลยนะคะแล้วก็เป็นแนวทางสำหรับการแก้ปัญหาเรื่องของความปลอดภัยทางท้องถนนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วเราก็พูดกันมานานด้วยนะคะแต่ว่าพอมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจากกรณีอุบัติเหตุกับคุณหมอกระต่ายเรื่องนี้เนี่ยก็เลยถูกจุดประเด็นขึ้นมาอีกครั้งแล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมามีทางเครือข่ายผู้ที่มีผู้เสียชีวิตแล้วก็มีคนในครอบครัวที่เคยบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยก็ออกมาร้องเรียนเหมือนกันว่าอยากจะให้กทม.หรือว่าตำรวจเนี่ยทำอะไรที่จะเพิ่มความปลอดภัยนะคะก็เป็นเหมือนกับที่ทางคุณณิชมนได้เล่าให้เราฟังไปเหมือนกันทีนี้ถ้าดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เนี่ยค่ะในการรณรงค์หรือว่าสร้างความตระหนักเนี่ยคิดว่าเรามีบทเรียนอะไรเพิ่มเติมหรือว่าเราควรจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมในแง่มุมไหนอีกบ้างไหมคะที่จะทำให้เกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ จริงแล้ว ก็น่าจะเป็นในเรื่องสิ่งที่สามารถดำเนินการได้เพิ่มเติมนะคะก็
ค่ะ
สำคัญเลยว่าในข้อเสนอที่ดิฉันเรียนให้ทราบไปเบื้องต้นนะคะจริงๆแล้วเรื่องข้อมูลในการนำมาใช้ในการวิเคราะห์เนี่ยก็สำคัญค่ะ ข้อมูลเบื้องต้นเลยอย่างเช่นการตรวจประเมินทางข้ามทางม้าลายทั่วกรุงเทพอย่างเงี้ยนะคะยกตัวอย่างจริงๆแล้วพื้นที่อื่นในจังหวัดอื่นๆ ก็ควรจะ ใช้บทเรียนนี้แล้วก็มาปรับใช้ในพื้นที่ของตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าอันนี้ขอยกตัวอย่างในกรณีกรุงเทพนะคะจริงๆก็ควรที่จะมีการตรวจประเมินทางข้ามนะคะเบื้องต้นมีทางกรุงเทพมหานครก็อาจจะออกสถิติมาแล้วว่ามีจำนวนเท่าไหร่บ้างนะคะแล้วก็ การตรวจประเมินเนี่ยสำคัญตรงที่ว่าจะได้รู้ว่าตอนนี้มีจำนวนเท่าไหร่แล้ว มีความเหมาะสมของตำแหน่งที่ตั้งยังไงบ้างนะคะแล้วก็เรื่องของความพร้อมของอุปกรณ์แจ้งเตือนหรือว่าการออกแบบที่สามารถแจ้งเตือนผู้ขับขี่ให้รับทราบได้เนี่ยมันอยู่ในเรียกว่าวิสัยที่เหมาะสมหรือเปล่านะเพื่อจะได้ดูว่าถ้าตรงไหนไม่เหมาะและเสี่ยงเนี่ยจะต้องหาทางแก้นะคะแต่คิดว่าในส่วนนี้เนี่ยทางฝั่ง เรียกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็น่าจะต้องกำลังดำเนินการกันอยู่นะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ถ้าเราสามารถขับเคลื่อนนะคะให้มาตรการในการจำกัดความเร็วเนี่ยในเขตเมืองและชุมชนเนี่ยเริ่มได้ก่อนเนี่ยก็ อยากจะลองเสนอว่าอาจจะหาพื้นที่ที่สำคัญนะจุดหลักๆที่เรียกว่าต้องให้ความสำคัญถ้าจะจำกัดความเร็วนะคะอย่างเช่นหน้าโรงพยาบาลหรือหน้าโรงเรียนอย่างเงี้ยนะคะจริงๆก็เป็นกรณีที่สามารถเริ่มดำเนินนโยบายได้ก่อนนะคะก็ไม่ต้องรอให้ล่าช้าไปกว่านี้เพราะว่าทุกๆวันอย่างที่เรียนสถิติเบื้องต้นนะคะ
ค่ะ
ว่าทุกวันมีคนตายจากการข้ามถนนนะคะอันนี้คือสถิติของประเทศไทยที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เรียกว่ารอไม่ได้นะคะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญที่อยากจะฝาก กับทางภาครัฐนะคะว่า อย่างที่บอกว่าถ้าจะให้ครบทั้งองค์ประกอบ แน่นอนว่ามันก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องการออกแบบการใช้เทคโนโลยีอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะซึ่งมันเป็นการใช้งบประมาณที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะในการลงทุนล่ะค่ะแต่ว่ามันคือการลงทุนเพื่อรักษาชีวิตนะคะก็อยากจะให้รัฐให้ความสำคัญในส่วนนี้ด้วยนะคะแต่ถ้าถามว่า จริงๆแล้วในความเห็นของ เรียกว่าเราในฐานะประชาชนคนหนึ่งดิฉันว่ามันก็คุ้มค่านะคะเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าให้ยกตัวอย่างนะคะก็คือทาง TDRI ได้มีโอกาสลองประเมินนะคะเรียกว่ามูลค่าความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นถ้าเกิดว่ามีคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนเนี่ย โดยเฉลี่ยเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ6ล้านบาทต่อรายนะคะอันนี้คือจะรวมเรื่องของต้นทุนที่มันจะเกิดขึ้นเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะคะแล้วก็ เป็นเรื่องของการขาดรายได้ด้วยนะคะก็คือการเสียโอกาสพอเขาเสียชีวิตไปแล้วเขาไม่มีโอกาสที่จะสร้างรายได้ใดๆต่อได้แล้วแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของมูลค่า ที่เป็นผลกระทบต่อจิตใจเขาด้วยนะคะอันนี้โดยเฉลี่ยเรียกว่าเป็นขั้นต่ำมันจริงๆแล้ว มูลค่าเหล่านี้มันประเมินไม่ได้แล้วค่ะอันนี้ที่เราประเมินเนี่ยก็ถือว่าเป็นขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ6ล้านบาทต่อรายทีนี้ถ้าเราสามารถที่จะ ลด การตายได้จากการที่สมมติว่าเราดำเนินนโยบายอันนึงขึ้นมาถ้าเราเทียบเคียงในเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาลองทำเรื่องของการจำกัดความเร็วนะคะก็คือประมาณสัก30กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยปีนึงเนี่ยเขาค้นพบว่ามันลดการตายให้เขาได้
อืม
50-75 คนประมาณนั้นเลยสมมติว่าถ้าเราทำได้จริงเราจะทำถ้าเราทำดีๆเราอาจจะได้เยอะกว่าเขานะคะเพราะว่าเราก็ตายกันสูงสมมติว่าถ้าเราทำได้เนี่ยอย่างน้อย50คนเนี่ย6ล้านบาท50คนเราสามารถลดความสูญเสียได้ไม่ต่ำกว่า300ล้านบาทดิฉันคิดว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มันก็เป็นการลงทุนที่เรียกว่าสำคัญเหมือนกันนะคะจริงๆแล้ว ชีวิตคนน่ะมันเสียไปแล้วมันประเมินอะไรไม่ได้ทั้งนั้นนะคะแต่ว่าเราจะทำยังไงเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกอันนี้คือโจทย์สำคัญค่ะซึ่งรัฐต้อง ถึงจุดนี้แล้วเนี่ยก็ควรที่จะ เร่งดำเนินการอย่างจริงจังค่ะแล้วก็ดำเนินการทางระบบอย่างที่เรียนให้ทราบค่ะขอบคุณ
ค่ะก็เรียกได้ว่ามีหลายเรื่องที่เป็นโจทย์สำคัญที่รัฐต้องไปผลักดันต่อเพื่อจะป้องกันอุบัติเหตุต่อผู้ใช้ทางม้าลายโดยเฉพาะในเขตเมืองหรือว่าในชุมชนต่างๆนะคะคุณณิชมนก็เล่าให้ฟังหลายเรื่องก็คืออย่างน้อยๆเนี่ยเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยก็คือจะต้องบังคับใช้กฎหมายให้จริงจังเลยแล้วก็มีเรื่องของการจำกัดความเร็วซึ่งอันนี้เนี่ยหลายประเทศเขาก็จะมีถ้าเกิดว่าไปในชุมชนใกล้ๆตลาดโรงเรียนโรงพยาบาลความเร็วเนี่ยไม่เกิน50กิโลนะคะบางประเทศใช้30กิโลด้วยซ้ำ แล้วก็ยังมีเรื่องของกายภาพของถนนว่าจะทำยังไงจะถึงทางม้าลายแล้วช่วยชะลอความเร็วหน่อยได้ไหมแล้วก็ในหลายๆที่เนี่ยเคยเห็นว่าเขามีการใช้เทคโนโลยีอย่างเช่นที่เขาเรียกว่าเป็น geofencing ก็คือใช้เทคโนโลยีที่จะควบคุมรถได้เลยว่าถ้าเกิดใช้ความเร็วเกินจะมีสัญญาณเตือนไปที่รถหรือว่าบังคับให้รถหยุดได้เนี่ยค่ะตรงนี้เนี่ยคิดว่าประเทศไทยจะไปถึงจุดนั้นได้ไหมคะ
จริงๆแล้วถ้าส่วนตัวคิดว่าไปได้อยู่แล้วค่ะ <laughs> ในเรื่องของเทคโนโลยีจริงๆเทคโนโลยีเนี่ย
ค่ะ
มันถูกออกแบบไว้ใน ประเทศที่เขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการวิจัยและพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะคะ
อืม
แน่นอนว่าคือถ้าโจทย์ของเรามุ่งว่าจะรักษาชีวิตคนจากอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยมันสามารถไปได้ถึงจุดนั้นแน่ๆนะคะคืออันนี้ อันนี้โดยส่วนตัวความเห็นส่วนตัวคิดว่าสามารถมุ่งไปได้นะคะแต่ทีนี้เนี่ยแน่นอนว่า เรื่องของการบริหารจัดการงบประมาณของภาครัฐอันนี้ดิฉันก็เข้าใจว่ามันก็มีโจทย์อื่นๆให้ต้องทำด้วยเหมือนกันนะคะทีนี้มันก็อาจจะแต่ว่าเรามีมาตรการหลายรูปแบบแล้วเราก็สามารถกำหนดระยะในการพัฒนาได้ด้วยนะคะ เราสามารถวางแผนได้เบื้องต้นเนี่ยถ้าเราจะยังไม่ไปถึงเทคโนโลยีขั้นสูงขนาดนั้นนะคะมันมีเทคโนโลยีที่จริงๆอย่างที่ดิฉันยกตัวอย่างในข้อเสนอเนี่ยที่จริงๆก็สามารถดำเนินการได้นะคะแล้วก็ไม่ต้องและที่งบประมาณเนี่ยก็สามารถที่จะ จัดสรรเพื่อลงทุนได้นะคะอันนี้ก็ คิดว่า มันอยู่ที่อันดับแรกคือความ เรียกว่าความ มุ่งมั่นนะคะในของทางภาครัฐด้วยเหมือนกันนะคะที่อยากจะแก้ปัญหานี้อย่างจริงจังนะคะแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยก็คือทั้งเชียร์แล้วก็ทั้งเป็นกำลังใจให้ทางภาครัฐนะคะสามารถที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้นะคะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะก็เรียกได้ว่าคือรัฐเนี่ยตอนนี้มีนโยบายมีมาตรการอยู่พอสมควรแล้วแต่ว่าต้องทำต่อเนื่องจริงจังด้วยนะคะในการที่จะทำปัจจัยต่างๆที่เป็นข้อเสนอที่คุณณิชมนเล่าให้ฟังไปเนี่ยทำจริงจังแล้วก็ทำให้เกิดผลได้จริงนะคะสุดท้ายเนี่ยผลลัพธ์ก็คืออุบัติเหตุลดน้อยลงความปลอดภัยของคนไทยในการใช้รถใช้ถนนเนี่ยอยากให้มีความปลอดภัยมากขึ้นไม่อยากให้มีการสูญเสียเกิดขึ้นอีกนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับข้อมูลที่มาร่วมแลกเปลี่ยนกันค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุยกันกับทางนักวิจัยของ TDRI นะคะวันนี้เรื่องของความปลอดภัยทางถนนเป็นเรื่องใกล้ตัวเลยนะคะจากกรณีที่มีการสูญเสียเกิดขึ้นจากกรณีของคุณหมอกระต่ายก็ไม่มีใครอยากเห็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคือประเทศไทยก็มีการพูดคุยกันมายาวนานต่อเนื่องนะคะมีการรณรงค์ทศวรรษความปลอดภัยทางถนนแต่ว่าอุบัติเหตุเนี่ยก็ยังถือว่าสูงอยู่ดังนั้นครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเราได้เอาบทเรียนมาพูดคุยกันแล้วก็มองไปข้างหน้านะคะว่าแต่ละฝ่ายนั้นควรจะมีบทบาททำอะไรอย่างไรบ้างเพื่อช่วยลดอุบัติเหตุนะคะวันนี้คุยกันกับคุณณิชมนทองพัฒน์นักวิจัยอาวุโสนโยบายด้านการขนส่งและโลจิสติกส์ของ TDRI นะคะและหมดเวลาแล้วค่ะสำหรับพินิจเศรษฐกิจการเมืองขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะเราเจอกันใหม่วันจันทร์หน้าค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ